สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาทำพุดดิ้งขนมปังที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นะคะ ส่วนประกอบของเรานะคะ วันนี้ก็มีขนมปังกี่แผ่นดีคะพี่เตย
สี่แผ่นค่ะ
อ่ะพี่เตยขนมปังสี่แผ่นค่ะ ทุกคนอ่ะมาย้ำย้ำใส่กันก่อนค่ะ คนละสองแผ่นกับพี่เตยนะจ๊ะพี่น้องอุ้ยคือเห็ดอันใหญ่แท้มันสิปั้นบละเอียดพี่เตยเครื่องปั้นมันน้อยจ้า โอ้ยก็สิไล่ค่ะพี่เตยนี้แหละพี่น้อง ป้าพี่เตยมาเฮ็ดน้ำเพราะว่าเดี๋ยวอ่ะพุดดิ้งแม่ชบานี่เป็นคอนเทนต์แม่ชบานะคะซี่บอนี่นะ
อืม
ป๊าดคือหลายแท้หลังจากใส่ขนมปังไปแล้วใส่ไข่ค่ะ
แล้วก็ ใส่
ไข่สองหน่วยเด้อพี่น้องเด้อในสูตรเขาใส่ไข่หกฟอง แต่ว่าไข่เราหมดนะคะ เราก็เลยจะทำจะใส่ไข่แค่สองฟองสิมาเบิ่งได้ว่าพี่น้องว่าไข่สองฟองมันสิได้บ่นมข้นอ่ะนมข้นนี่ใส่ใส่พอประมาณได้จ้าบ่ใส่บ่ใส่เครื่องขวดคือจังเขาจะว่า
อย่าเฝ้าใส่อันนั้นน่ะ
เป็นหยัง
ใส่โลชั่น
อ๋อโอ้ก็งึดคือกัน นี่นะคะทุกคน อัน อันนี้แม่ฉบากับบ่ใส่เบิดเด้อจ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะนมปรุงแต่ง นมปรุงแต่งบ่ใส่เบิดจ้า ใส่เครื่องนึง เพราะว่า เพราะอะไรคะพี่เตย เพราะไข่ไก่เราน้อย ก็บ่รู้ดอกว่าว่าเครื่องมันเท่าใดนะพี่น้องก็เทมันลงไปแล้วล่ะเราก็บ่เห็นเนาะฮึใส่อีกจักหน่อย มันสิเบิดแล้วตอนนี้ ไม่ค่ะทุกคนเราไม่ได้ใส่หมดนะคะ เราใส่แค่นี้ค่ะ
ต่อไปใส่นมข้นด้วยจ้ะ
ต่อไปใส่นมข้นจ้านมนมข้นเนี่ยก็ใส่แล้วแต่
ใส่ตามใจชอบจ้า
ใส่ตามใจชอบจ้า วันนี้สูตรของแม่ชบาแล้วก็พี่เตยเป็นสูตรตามใจชอบนะคะ
โอเคจ้ะพอแล้วมันจะหวาน
อันนี้ค่ะเป็นทีเด็ดของเราน้ำใบเตยค่ะ
พอ
พอป่ะไปที่เอาไปปั้นกันได้จ้า นี่ค่ะทุกคนต่อไปเป็นอ่าขั้นตอนการคั่วน้ำตาลนะคะ คั่วจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็จนกว่าน้ำตาลจะไหม้จ้า ประมาณนี้นะคะทุกคนเคี่ยวจนว่าน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลกะปิดไฟได้เลยจ้า หลังจากที่เราได้น้ำตาลแล้วนะคะทุกคนต่อไปนี้เราก็จะกรองเพื่อความละเอียดนะคะ กรองขนมปังที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ กรองเพื่อความละเอียดผู้ใดบ่อยากกรองก็บ่ก็ได้ตี้จ้าคือกันน่ะล่ะแต่ว่าแม่ชบากรองจ้าพี่ตึงยับให้มาเออ
กรองเพื่อให้เนื้อพุดดิ้งของเรานี่เนียบเนียน
เนียนเออเนียน อันนี้เตรียมนึ่งนะคะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณประมาณนะคะ ประมาณเอา สามสิบ นาทีจ้า สามสิบ นาทีทำมันยังบอกโอเคเฮากะสิหนึ่งต่อเด้อจ้า สามสิบ นาทีที่ทำไปหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน
เอา
เดี๋ยวสิไปเทให้เบิงเด้อจ้าเดี๋ยวสิไปเทให้เบิงอหย่าง
ส้อมจิ้มก่อนจ้าว่าถ้ามีหยัง
จิ้มให้ยังมันจะบ่สวยเด้อล่ะ
บ่มันบ่ได้ทะลุจิ้มนิดเดียวให้แบบว่า
บ่ จิ้มจิ้มจิ้มเพื่อหยัง
ถ้า ถ้ามีแป้งหรือว่ามีหยังติดขึ้นมาแสดงว่ายังบ่สุก
อืมโอเคปะ
น่าจะโอเคแล้วเนาะ
โอเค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  มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเดี๋ยวสิเทเบิงเด้อวิธีเทเออเดี๋ยวเดี๋ยวออกกันเบิงพี่เตยเทเบิงพี่เตยเทจ้า one two จี้
อุ้ยเขาลืมมันนั่น
เท เขาลืมยัง
เอาเอามีดแคะ
ก็แค่กันได้ดอก ถ้าเบิ้งมันสิเป็นบ่ได้พี่น้อง
โอเคจ้ะ
เราใช้พาขี้ริ้วจับเลยนะคะทุกคน ว้า
ว้า
ว ว้าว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 
ได้เป็นแบบนี้แล้วจ้า พิมพ์มันมาสวย
แม่นอยู่ดอก อันนี้มันอย่างที่แตกเนาะบ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สงสัยตอนเทเขาบ่อันนั้น
เอาน้ำมันเทได้ไหม
จ้าจ้าจ้าทุกคนน่ากินไหมคะ
อันนี้เขาใส่อันน้ำตาลมาเยอะเกินไป
มันมามันเลยมันเลยออกสีเต
อืม อืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมนะคะว่ามันกินได้ไหมสำหรับอ่าสูตรนี้ไข่สองฟองเนาะ ของเรานะคะต้องไม่เหมือนใครนะคะของเราจะโรยด้วย
มาชิม
ผงโอวัลตินนะคะได้เลยค่ะเมนูนี้ก็เลยจะกลายชื่อเป็น
โอวัลตินค่ะ
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง พุด
ต้องคุณจริงค่ะ
พุดดิ้ง อ่าขนมปังขนมปังพุดดิ้ง
ไม่ใช่
ลาวา
ถ้าเป็น
ภูเขาไฟลาวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ
ถ้าถ้าเป็นพุด้ดิ้งจะไม่มีคำว่าขนมปังค่ะ ต้องเป็นพุดดิ้งลาวา
มาขอนี่
โอ้ยมึงในพี่น้องมันก็เป็นหนังสีระบาดเนี่ย
ภูเขาไฟ
มันก็เป็นตาแซ่บแถวรวยนี่เข้าไป
ขอนี่ไม่เอ
นี่ล่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวตัดให้จ้า
า
โอเคตัดเลยค่ะเดี๋ยวตัดให้ทุกคนดูนะคะ
โอเค
มีดออกจะไม่คมเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่เตย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็พอได้อยู่
ตัดอีกค่ะอีกซีกหนึ่งค่ะมันจะใหญ่ไปนะคะพี่น้องมันหนึบดีดีเนาะพี่เตย
มันเป็นนึบๆเนาะอุ้ยมันบ่ไป
เนาะ
มา
เลย
โอเคโอเคโอเค
มันเป็นพุดดิ้งอ่ะนี่จ้าเอาอีกครั้งยังบ่
เอาท่านี้พอมันใหญ่ผมกินไม่ได้หรอก
เอามาจานเนี่ยไม่เอาจาน
จ้าเดี๋ยวแม่เอาหายจ้าลูก ว้าวทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อีไม่เอา
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีพี่น้องป้าปาสุภสุคนจ้ามันนี่กลับมาพอกับอินเตอร์จันในชาเป็นฉบับพาแซ่บ
อันนี้
อ่านี่ให้
เดี๋ยวแบ่งให้ลูกก่อนนะคะทุกคนค่ะ
อะไรนี่นะไม่เอา
โอเคค่ะ
อะไรเนี่ย
โอเค
อันนี้ค่ ของชบา
ของน้องชบา เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาชิมให้เบิ่งจ้าว่าสูตรนี่นะมันอันนั้นบ่มันโอเคบ่
วัตถุดิบของเขามันบ่พร้อมแล้วจ้ะ
โอ้วันดีนะแม่ออมมันสวยจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนสูตรใครสูตรมันค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำตามเขานะคะไม่เป็นไรชิมให้เบิ่งเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูว่าพุดดิ้งอ่าขนมปังที่เขาทำกันใน TikTok อ่ะ
อื ม
มันอร่อยจริงไหมนะคะแซ่บ
อร่อยเนี่ยแม่ออม
เอามันแซ่บพี่น้องมันมันเหมือนกินขนมปังนะคะ ขนมปังแต่ว่าขนมปังอยู่ในรูปแบบพุดดิ้งนะใช่ไหมพี่น้อง
เหมือนกินขนมปังสังขยาเลย
ขนมปังพุดดิ้ง อืมทุกคน
นี่ก็แซ่บนี่แม่ออม
หืม
เอานี่บ่
พอแล้วค่ะอืมอร่อย
นี่
หอม
เดี๋ยวขออนุญาตบอกชื่อเมนูนะคะ พุดดิ้งขนมปัง สังขยา โรยหน้านี่นี่
ซื้อกันยาวโพด
โอนตินเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอย่างภูเขาไฟ เออเอาไม่พี่น้องขอขออย่าตั้งซื้อเมนูนี้มาได้จ้ะ
ย่าย่าฉี่แล้ว
พุด เตยพี่จะสอส่งให้น้องชีนะ แป๊บนึงนะพี่น้อง <laughs> เนี่ยแม่ชบาทำอะไรก็แบบดูดีดูประสบความสำเร็จหมดเลยทุกคนน่ะ
พี่รอเบิ่ง น้องเหี่ยวน้องค่อยบอก
อืม เอาใหม่ค่ะทุกคนเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อเมนูนี้อีกทีนะคะ เมนูนี้ชื่อเมนู พุดดิ้งขนมปังสังขยา อ่า โรยหน้า โอวัลติน นี่ พี่น้องเขาต้องโรยโอวัลตินพร้อมด้วยจ้า
หอม
หอมใบเตย หวานโอวัลติน แล้วก็หอมกลิ่นขนมปัง อืมซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละตั้งแซ่บทุกคนคะ เราใส่ไข่แค่สองฟอง มันก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่มีข้าวไข่มันเนาะพี่ตื่นเนาะมันบอกข้าวไข่ มันบอกข้าวไข่จ้ะแม่แม่แม่พี่น้องใส่ไข่หลาย นี่เบิงเบิงเลยเบิงความละเอียดเลยนี่พี่น้อง มันมันแสงมันหลายเนี่ยเห็นปะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากที่เขาใส่ไข่หกฟองเลยนะคะทุกคนเนี่ย เราไม่ต้องไปกินไข่ถึงหกฟองขนาดนั้นเนี่ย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 มันเหมือนกันหมดเลยค่ะแถมยังบอยังบอข้าวไข่พร้อมพี่น้อง
ลูกลูก
ไข่สองฟองโอเคครับ
เบิ่งโอ้ยมีน้ำมาเลย
อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะแม่อ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะน้องชบา น้องชบาคะไปหาพี่เติ้ลหน่อยค่ะ
จะมามานี่
ใส่ส้งหรือยังคะน้องชบากับท่านใส่ส่งอยู่พี่น้อง
จะมามาหาพี่เตย
อืม ยังหอนๆอยู่เลยพี่น้อง มันต้องรอให้เย็นค่ะ กินร้อนๆเลย ความพิเศษของการใส่ไข่สองฟองคือข้าวบะข้าวไข่ ไม่ได้กินข้าวไข่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นความพิเศษด้วยพี่น้องเด้อเป่ากันฮ้อนโอ้ยฮ้อนฮ้อน
มันนี่ไม่เจอนะ
เป็นยังคือ
ที่มัน
โรยโอนติ่นเตียม
กินน้ำ
คิดอยาก มันคือสิหอมดียามมันข้าวไข่ไหมพี่น้องสำหรับก็คือว่าบ่ข้าวไข่แถมหอมโอวัลติน
อุ้ยน้องเฮ็ดนมความวะเนี่ย
แล้วก็บ่หวานบ่บ่หวานปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่นมข้นหลายปานนี้มันก็เลยบวกเข้ากับโอวัลตินก็เลยพอดีเลยพี่น้องบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่นมข้นฮอดอัน
ถ้าลองนี่หลาดลองมึงปะ
บ่บ่ได้ใส่นมข้นฮอดอันฮอดครึ่งครึ่งกระป๋องเด้อนี่ใส่นิดเดียวจ้ะเพราะว่าย้านมันหวานคักแซ่บเข้ากันเลยแซ่บ
อืมเข้มข้นมากเลย
อืมอร่อยมากเลย
แล้วก็ได้กลิ่นน้ำตาลไหมหอม
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าเราออกมาจากเตาไหมจ๊ะมันเลยฮ้อน
ๆนิ่มเนี่ยนิ่ม
เนี่ยว่าจีน
กินให้เบิ้งกินให้เบิ้งนะพี่น้อง
ว้า ว
เอาไปเลยจ้ะสูตรนี้เลยจ้ะสูตรนี้เลย สูตรนี้ไม่หวานมาก ไม่คาวไข่ หอมใบเตย แล้วก็ อ่า หอมอมติ่นหวานอมติ่นแซ่บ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 อืมไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างมากถึงมากที่สุดเลยนะคะสำหรับการทำอ่าพุดดิ้งขนมปังครั้งแรกนะคะ
อันนี้เนี่ยไม่ออกนี่เนี่ยไม่ออกวุ้นเตียม
ประสบความสำเร็จแล้วก็อันอันซุปอันนั้นของใบเตยอยู่พี่น้อง
อันนี้เนี่ยไม่ออกอันนี้เนี่ยไม่ออก
แมนจ้า จ้าเดี๋ยวแม่ตาไข่จ้า มาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แล้วกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า
ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe
ตัวตะไคร้ลงค่ะค่ะ
ก็ไลค์ก็แชร์ให้น้ำด้วยจ้า คลิปนี้ประจาพากันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย